สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมบอนสีสีเบญจรงค์ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เราปลูกมานานหลายเดือน หลายเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่เคยมีปัญหา ใบเน่าหรือโคนเน่าอะไรเลยค่ะ เป็นต้นที่แข็งแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้เขามีลูกให้เราเยอะมากเลยค่ะ หลายต้น มีการแยกออกไปบ้างแล้วก็มีค่ะ ตอนนี้ใบก็จะเริ่มที่จะเหลืองลงไปแล้วค่ะ ใบเหลืองก็น่าจะเพราะว่า ต้นแม่เขามีขนาดที่ใหญ่ค่ะ สารอาหารก็น่าจะไม่พอไปเลี้ยงต้นลูกค่ะ ต้นแม่เขาก็จะออก หลอดใบออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มจะออกมาอีกใบหนึ่งแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาย้ายต้นแม่ออกค่ะ ถ้าเราไม่ย้ายออก ต้นลูกเขาก็จะเหลืองและโทรมค่ะ ทำให้ใบเขาไม่สวยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแยกหน่อต้นแม่ออกค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการแยกหน่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาออกจากกระถางค่ะ รากเขาก็เยอะและสมบูรณ์เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาดินออกค่ะ เราจะค่อยๆเอาดินออกเพื่อดูหัวเขาค่ะ หัวเขาน่าจะมีขนาดใหญ่เพราะว่าเขามีการแตก หน่อออกมาให้เราหลายต้นเลยค่ะ และนี่เราก็เห็นหัวเขาแล้วค่ะ หัวเขา ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำล้างเพื่อให้เห็นชัดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดจอมเขาออกค่ะ เพราะหัวข้างล่างเขาก็มีเขี้ยวค่ะ มีเขี้ยว เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นค่ะ เราจะ แยกหน่อโดยการไม่ให้เขา เสียหายเลยค่ะ เราผ่าออกมาได้แล้วเราจะค่อยๆแยกต้นเขาออกมาค่ะ เราก็ได้ต้นแม่ออกมาแล้วค่ะ ต้นแม่เขาเป็นต้นที่แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่คือหัวที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเขาจะมีเขี้ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาปลูกแยก คนละกระถางค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากระถางเมื่อกี้นี้มาปลูกต้นลูกเขาก่อนค่ะ ส่วนสูตรดินที่เราปลูกเราก็จะใช้สูตรดินที่ล้วนซุยที่เราใช้ปลูก บอนสี เรื่อยมาเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะล้วนซุยมีธาตุอาหารพร้อมค่ะ เราเอาดินใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกแบบเป็นทรงพุ่มค่ะ ให้เขาโตขึ้นมาเป็นทรงพุ่มที่สวยงามเลยค่ะ เราปลูกลงไปเลยค่ะ เราปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวหัวตรงนี้เขาก็จะ มีต้นขึ้นมาเพิ่มอีกค่ะ เป็นการเพิ่มจำนวนให้เราอีกด้วยค่ะ เราแยกหน่อแบบนี้ต้นเขาจะไม่ค่อยเสียหายเลยค่ะ เพราะบอนสีเป็นต้นที่แข็งแรงมากเลยค่ะ เราเอาดินเติมลงไปให้เต็มเลยค่ะ เราก็เสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งกระถาง เดี๋ยวเราจะมาปลูกต้นแม่ค่ะ ต้นแม่เขาก็จะมีเขี้ยวอยู่รอบๆต้นเลยค่ะ รอบๆหัวของเขาเลยค่ะ เราจะเห็นเป็นเขี้ยวขาวๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาเป็นต้นให้เราค่ะ เราปลูกลงไปเลยค่ะ ปลูกแบบนี้ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวนที่เยอะขึ้นค่ะ และไม่ทำให้ต้นแม่เขาทรุดโทรมลงไปด้วยค่ะ หลังจากนี้เราก็จะเอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มรำไรสักหน่อยนึงค่ะ เพื่อเป็นการพักฟื้น อีกไม่นานต้นเขาก็จะ งามและหายจากใบเหลืองค่ะ เพราะว่าเขาได้กินธาตุอาหารที่เราให้ไปค่ะ และเขาก็จะเป็นทรงพุ่มที่สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนกระถางต้นแม่เขาเดี๋ยวเขาก็จะมีเขี้ยวเล็กๆเพิ่มขึ้นเป็นต้นค่ะ เราก็จะได้ จำนวนบอนสีสีเบญจรงค์ที่เยอะขึ้นค่ะ วันนี้เราก็นำเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชม เมื่อบอนสีของเรามีอาการแบบนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ